มาค่ะ เช็คอินพลังงานวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นะจ๊ะ เช็คอินพลังงานวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นะคะ ขอบคุณทุกๆพลังงานที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอความ สุขสมหวังจงปรากฏแด่ทุกท่านนะคะ ความสุขจงสถิตกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เช็คอินวันพลังงานวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นะคะ ตอนนี้บอกเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรวดเร็วติดจรวด พลังงานความรู้สึก คุณส่งพลังงานไหนออกไป คุณจะได้รับหลักฐานของพลังงานที่คุณส่งไปรวดเร็วมาก ฉะนั้นเราจะต้องรู้สึกแล้วก็มีความสุข มีความเป็นไปได้ ไม่หดหู่ ไม่สิ้นหวัง ไม่กลัว ไม่กังวลนะคะ ส่งพลังงานของความรู้สึก เอ่อ มีพลัง มีความเป็นไปได้นะคะ มองเห็นโอกาสนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ ดี ดีที่มันเป็นแบบนั้น ดีที่มันเป็นแบบนี้ ใส่คำว่าดีมันไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดนะ ให้พูดคำว่าดี นะคะ เดี๋ยวมันจะคิดออกเองว่ามันจะดีเรื่องอะไรนะ โอ้ ดีที่เจอเรื่องนี้จะได้ เออ ระวังตัวมากขึ้น ดีที่เจอเรื่องนี้เราจะได้ อ่า เจอหนทางใหม่ ดี เราจะได้เจอโอกาสใหม่ ดี เราจะได้เจอคนใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ดีมันเข้าไว้ค่ะ แล้ว พลังที่คุณส่งออกไปมันจะกลับมาหาคุณอย่างรวดเร็ว จักรวาลก็จะส่งมาให้คุณอย่างรวดเร็ว ตอนนี้บอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถูกปิดบังซ่อนเร้นมันจะถูกเปิดเผยนะคะ มันจะซ่อนเร้นนานแค่ไหนมันก็จะถูกเปิดเผย และ จะปรากฏพลังงานที่คุณส่งออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านนะคะ จักรวาลภายในของทุกคนนะคะ เปิดดวงเปิดวาสนาเปิดทางนะคะ ให้ทุกพลังงานได้ รับคำแนะนำไกด์ไลน์นะคะ จากจักรวาลของทุกคนโดยผ่านพระฉายองค์พ่อศิวะนะคะ โอมนัสศิวยา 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 อืม ว้าว ว้าว หลายๆคนที่มาเจอเนี่ย น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตื่นรู้ แล้วก็เข้าใจตัวตนของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้ ได้คิดพลังงานตัวเองแล้วอ่ะ อืม คุณได้ เรียนรู้กับตัวเองนะคะ เรียนรู้กับการนิ่งสงบของตัวเองอ่ะ มาพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ อะไรที่อยู่ในใจของคุณน่ะ คุณได้ คุณได้ถามใจตัวเองอ่ะ อืม คุณได้หยุดนิ่ง คุยกับตัวเอง ถามเสียงภายในของตัวคุณเอง และคุณกำลังจะทำตาม เดินตามเสียงภายในของคุณอย่างมีความสุข เห็นไหม เก้าถ้วยคนนี้มันเป็นแบบเก้าถ้วยแบบที่แบบมันฟินอะ เก้าถ้วยแบบมันนิ่งสงบอะ อ่า เก้าถ้วยที่มันนิ่งสงบอะ มันไม่ใช่เก้าถ้วยแบบ มันเป็นความสุขสงบในใจอะเออ มันเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นพลังงานนี้นะคะ คุณใครที่เป็นพลังงานนี้นะ คลิปนี้เป็นของคุณนะ ใครที่เป็นพลังงานของคุณอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณไม่ว่าจะเจออะไรอ่ะ คุณอยู่ในความของนิ่ง สงบ เข้าใจแล้วรู้เสียงภายในตัวเอง ได้รับได้ยินเสียงภายในตัวเอง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ชัดเจนมากขึ้น และไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใด คุณไม่กลัว ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดที่มาอยู่ตรงหน้า คุณไม่กลัวแล้วนะคุณไม่กลัวแล้ว คุณเผชิญหน้า อ่า คุณเผชิญหน้า คุณยอมรับ คุณเผชิญหน้า และคุณ และ และคุณก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่กลัว นะ ไม่กลัวแล้วแบบ มันไม่ได้กลัวแบบ ไม่กลัวธรรมดานะไม่กลัวแต่มองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ในสถานการณ์นั้นๆด้วยนะ คือแบบจิตมันนิ่งแล้วอะเออ แล้วมันแบบเชื่อในตัวเองอะว่า ฉันมีหนทางแล้วไปต่อได้ อะไรแบบนี้นะ อืม อะไรแบบนี้นะ อืม ดูต่อค่ะ นี่ไง Queen of Pentacles ชัดเจน ชัดเจนค่ะ ว่าวันนี้คุณรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ Queen of Pentacles คุณคุณรู้คุณค่าตัวเอง คุณมองเห็นคุณค่าศักยภาพและคุณศรัทธาในตัวเองอะ โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครดู แล้วคุณก็ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณว่าคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ คุณไม่ต้อง คุณรู้คุณค่าตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก คุณรู้ตัวเองไปแล้วนะคะ และสิ่งที่คุณรู้ คุณเข้าใจ คุณเชื่อมต่อ เสียงภายในของคุณ และคุณ และคุณ ก็ ยอมรับกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ คุณไม่หนี คุณเดินหน้าต่อ แต่และและคุณก็ไม่กลัวด้วย เออ แบบนี้นะคะ ยินดีด้วยนะ ใครที่เป็นแบบนี้นะ คุณบอกเลยว่า สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกสัมผัส และ เขาเรียกว่าอะไร คิดพูดทำ รู้สึกอยู่ มันจะตีกลับมาหาคุณเร็วมาก คือจักรวาลจะส่งมาหาคุณเร็วมาก ฉะนั้นนะคะ สำคัญมาก ณ เวลาเนี้ย เห็นไหม หนึ่ง หนึ่งดาบเข้ามา ไอ้หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ หมายความว่า สิ่งที่คุณได้สะสมประสบการณ์ชีวิตมาเนิ่นนาน ไม่มีเสียเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้สะสมมาเนิ่นเนิ่นนานนะคะ มันจะทำให้คุณ สำเร็จ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจในทุกบริบทของผู้คนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและคุณจะสำเร็จทั้งด้านจิตวิญญาณและทางโลกของคุณเลยนะคะมันจะนำพาความสำเร็จหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้หนึ่งดาบเห็นไหมกดตองหนึ่งเข้ามาเลยนะจ๊ะอันนี้ตองหนึ่งจริงๆตอนแรกว่าจะให้กดก่อนที่แรกแต่พอเปิดไพ่แล้วมันก็คือใช่ถูกที่ถูกทางถูกคลิปของคุณแล้วกดตองหนึ่งมาเลยค่ะคุณถูกทางละสิ่งที่คุณทำถูกทางแล้วถูกต้องสิ่งที่คุณบางทีคุณอาจจะกังวลอยู่ในใจไม่ต้องกังวลค่ะไม่ต้องกังวลเลยเดินตามเสียงภายในของตัวเองเดินตามเสียงภายในของตัวเองถูกต้องแล้วค่ะคิดพูดทำรู้สึกแบบไหนสิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณสิ่งที่คุณเป็นอยู่ถูกทางแล้วไม่ต้องฟังเสียงภายนอกที่นั้นนู่นนี้หรือเสียงเขาเรียกว่าอะไรอะเสียงในหัวเออมันคอยจะดึงเรากลับไปอยู่ที่เดิมให้ฟังเสียงภายในให้ฟังเสียงภายในนะกดตอนหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้สิ่งที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองศรัทธาตัวเองจะนำมาซึ่งเงินความสำเร็จนะคะความสำเร็จในหน้าที่การงานความสำเร็จในทั้งด้านจิตวิญญาณจริงๆนะเห็นไหม The Wheel of Fortune อ่ากงล้อชีวิตของคุณหมุนและถึงเวลาที่ชีวิตคุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยค่ะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยค่ะโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเปลี่ยนแปลงแบบเฉลิมฉลองเพราะว่าคุณสำเร็จทั้งทางด้านจิตวิญญาณและทางโลกอ่ะคือความสำเร็จในการใช้ชีวิตคุณก็สำเร็จความสำเร็จในเรื่องของจิตวิญญาณในการตื่นรู้ในการที่จะส่องสว่างหรือส่งต่อคุณค่าในการฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจผู้คนคุณก็ทำได้อะแบบแบบมีความสุขแล้วไหลลื่นแบบฟินอะแบบฟินอะแบบฟินอะอืมแบบฟินอะอ่าเนี่ยแบบฟินฟินเลยอะเห็นไหมคลื่นจะมาแรงแค่ไหนโอ้ยอันนี้ฟินมากอันนี้สงบมากนะคะความสำเร็จบอกแล้วนี่ไงสุดท้ายแล้วมันคือความสำเร็จนะคะใครได้ดูมาตั้งแต่ต้นและจนถึงวินาทีนี้คลิปนี้เป็นของคุณจงน้อมรับพลังงานความสำเร็จชัยชนะความเบิกบานการเฉลิมฉลองในทุกมิติของชีวิตคุณไปได้เลยค่ะกงล้อชีวิตของคุณหมุนจริงๆค่ะสิบเอ็ดเดือนสิบกดตองหนึ่งน้อมรับพลังงานความ abundance ความสำเร็จทุกมิติของชีวิตคุณไปได้เลยค่ะคุณไม่ใช่คนธรรมดาถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะคะคุณเป็นคนที่พิเศษคุณเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าคุณคือผู้สร้างพลังงานความสุขจงออกไปสร้างให้ผู้คนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะรักๆค่ะ